ต้องสมโภชน์ไปดูกัน มีรถหลากหลายให้เลือก เก๋ง 5 ประตู เก๋ง 4 ประตู โตโยต้า CHR ระบบไฮบริด กระบะตอนเดียวใส่คอกหรือตู้ก็ได้ แครี่ก็มีนะ 4 ประตูออโต้ 4 ประตูเกียร์ธรรมดา แคปตัวสูง โตโยต้ารีโวแคปปี 16-17 รถตู้เราก็มี กระบะซิ่งเราก็มี ส่วนคันนี้รถพนักงาน